อันใบนี่อยู่ในท้องคือมันบักนั่นพ่อ
ใบเพิ่นนั่นแหละยางอยู่นั่นครับ
เนี่ยใบบักมึนๆเนี่ย
แมนแมนครับนั่น
บักไผ่ตะวันเด้อพี่น้องเฮา
ไผ่ตะวันครับผม
เออบักไผ่ตะวันเลยอยู่ยากแล้วมื้อนี่พุ่นละ
ยอดแจงขาเป็นตะไนครับ
โอ้ พ่อเอาจริงเราหนีเขาคอกเลยเว้ยบัดนี่ นี่บักไผ่ตะวันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอายุมันเท่าใดแล้ว23 เมษายน 67
เราเกิดจริงนั่นท้ายคลิปไว้วันที่2 2ยังละ
2 เมษา
สอบว่า
2 พฤษภา
ครับ อันอยู่ในใบเพราะว่าเพิ่นเขียน9 เดือนหนึ่งมันเลยไปอีกเดือนหนึ่ง
โอ้2 พฤษภาเนาะเกิดเนาะ
มิถุนา
โอ้มิถุนา
เมื่อเพิ่นเกิด
มิถุกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับผม
5 เดือนนะครับพี่น้อง
5-6 เดือนครับผม
นั่นบักไผ่ตะวัน
5-6 เดือนเราเกิดจริง
เป็นพระเอกคลิปผม
วันที่2 มิถุนาครับ ผมแมน
สร้างอุดรครับพี่น้องเฮาบักไผ่ตะวันลูกสร้างอุดรนั่น5 เดือนเน้นว่าเนี่ย
ครับผม
สูงก็บ้านก็เมืองเขาสูงก็มูนะครับพี่น้องไผ่ไผ่มาพี่ไผ่
เป็นจั่วจั่วอยู่ครับ
อันนี้พุ่นละบักตาแต้ม
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องกำไลเก่าหนาหลัง สูง ลูกสร้างอุดรครับพี่น้องไปเขาแก้วอีก อันนี้แม่เพิ่นมันหยังบัดนี่
แม่เพิ่นนี่อยู่ในท้องนี่ใส่สายเก่าเจริญไว้แล้วครับทับโตครับงวดนี้อาจารย์
อ๋อใส่สายเก่าเจริญ อ๋อเก่าเจริญผสมจริงเนาะพ่อ
ครับผมงวด
ใส่ลูกเก่าเจริญไว้
แม่นครับผม
พ่อนี่เป็นลูกเก่าเจริญนะครับพี่น้องเฮา
เจริญครับ
บักไผ่นี่เป็นลูกตัวที่ไหนเล่าเหรอพ่อ
บักไผ่นี่เป็นลูกตัวที่แต่มาอยู่นำผมตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่นี่ตัวที่ห้าเนาะในท้อง
ครับ ตัวที่สามตัวที่สาม
โอ้ตัวที่สาม
ผมได้สามเพิ่นได้หนึ่ง
ตัวที่สี่เนาะในท้องนี่
ครับผมแมน
จักเดือนแล้วครับ
ตัวที่สี่นี่ทับไว้เดือนไหนละเดือนสิงหาที่ไหนครับประมาณนี้ล่ะ
สิงหา เข่าแล้วเนาะ
ครับไปเข้าเราว่า
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเข่าแล้วพี่น้องเฮา
ครับประมาณ2 เดือนกว่านี่ละครับว่าติดก็ได้ครับเดือนกว่า2 เดือนนี่ละ
เปิดมันบ่พ่อมือนี่
เปิดให้ชมเลยครับผู้ใดมากก็อยากจีบครับลองจีบเบิ้ง
เอาลองจีบเบิ่งดูบักไผ่ครับแม่นี่
ครับ
เออ
เสียเพิ่นใส่ราคาให้เงาที่เปิดราคาเลยเนาะ
เอาให้มัน
เปิดเลยเนาะครับ
สาแก่ใจรถพ่อ
เปิดเลยเนาะเปิดเลยเนาะเปิดในยุคนี้เลยเอาผู้ใดมักพันธุกรรมของเรา
ครับผม ครับ ครับผม
เรา
เดี๋ยวผมบอกก่อนสิเปิด แม่นี่เอี้ยบักไผ่นี่คือลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญครับ
โตงามๆนั่นเนาะ
ตัวงามๆ
น้องเก้าขวัญนั่นน่ะ
แมนครับ แล้วก็ตัวเอี้ยหมูก้อนนั่นน่ะนั่นก็คือน้องเขาไหม
เขาไหม
เขาไหมเป็นตัวแรกแล้วก็เจ้า
ลูกไผ่พ่อเขาไหมนี่
เขาไหมนั่นลูกก็หลานของเจ้าแบงค์
ครับผม
ครับที่เราไปอยู่อุดรอยู่คู่แก้ว
อ๋อ
ตัวนี้เราสูง147
ครับ
ตัวนั้น
แล้วก็มีเก้าขวัญ
ครับ
พี่สาวของไอ้ไพ่นี่
ครับผมแมนครับ แล้วก็มีไอ้ไพ่นี่แหละครับเป็นสามเป็นสี่ครับอัดไว้ในท้องนี่แหละ
ที่ตัวงามๆพี่น้อง แม่เราส่งลูกดีที่สุดครับ เปิดให้มันสาแก่ใจวักดูพ่อ
เปิดให้มันตาแจ้ใจ อยากเปิดอีหลีเลยแต่ว่าราคาเราก็ตามตลาดเนาะหาเทียมมีผู้มักนำ
ครับ
เพิ่นอยากได้อยากสู่เอาไปพัฒนา
ครับ
ต่อบ่แม่นไปส่งหม่องอื่นไปพัฒนาต่อเพียเลี้ยง
ครับ
เอา50,000 บาทครับ
50,000
ครับผมแม่น
เจ้าพ่อแม่ดิ
แม่กับลูกรถเอาให้แม่กับลูกรถจังคือจังฟาร์มเจ้าของมีตัวดีให้คนนะ
แม่กับลูกนี่พี่น้องเฮานี่ บักไผ่แล้วก็สิว่าแต่สมัยบวมๆอยู่เจ้าก็ว่าเอาแล้วพอ
แม่นคือครับผม
เออคันแม่นบวมๆอยู่บักไผ่กับแม่นี่บ่ได้เลยพี่น้อง
ครับผม
มานี่บักไผ่ตะวันลูกสร้างอุดรเนี่ย เนี่ยงามๆเนี่ยกับแม่เนี่ย50,000เนาะพ่อ
ครับผม50,000 บาท
โอ้ยเอาหกซะเสียดาย
เอา50,000นี่แหละไปครับเป็นตัวหามากติมาอยู่50,000นี่หยังคือเก่านะคุยกันเบิ่งหาเพิ่นใส่มาทำได
เอา คุยกันเบิ่งเนาะหาเพิ่นมักเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับ
โอ้เปิดแล้วเด้อพี่น้องเฮาเนี่ย
เปิดแล้วครับ
นี่บักไผ่ตะวันนี่เอี้ยมันนี่มีแต่โตงามๆครับพี่น้อง แล้วโตมันนี่ก็งามเหมือนกันนี่
ครับผมบ่มีหมองตีครับผม
นี่โตมันนี่ลูกสร้างอุดรนี่อายุ5-6 เดือนนี่เบิ่งดูนี่แม่นบ่พ่อ
ครับผมแม่นครับ
เมื่อ5-6 เดือนสูง
2 มิถุนา
ออกวันที่2มิถุนา67 เบิ่งหันพี่น้องนี่เบิ่งดูมันสูงก็บ้านก็เมืองเขาเหรอนี่แม่เพิ่นนี่
ครับผม ครับผม
เบิ่งเขาเล่าพี่น้อง นี่ล่ะเขาคาราบาว
ลูกที่สองมันได้2-3 เดือนแล้วครับ
2-3 เดือนโอ้บักนี่ควายสีดอกเหล้าเลยพี่น้องเฮาบักเถือกเด้นี่
ครับผม เพอเพิ่น
สูงตัวละพ่อ
เพอเพิ่นเป็นลูกของเก่าเจริญพะนาเพิ่นบอก
อ๋อ พ่อเป็นลูกเก้าเจริญ
ครับผมแม่นครับทับ
ขาเง่าเด้อพ่อ
ครับทับน้ำบ้านเฮาคือกันนี่แหละครับ
ขาเง่าคือกันล่ะก็บักไผ่ตะวัน
<laughs>
เออครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมมาทางนี้พ่อ
ขาขายไงดีตัวตัวนั้นนั่นเด้อ
เนี่ย ขาเง่าเด้อพี่น้องเฮาเห็นบ่เนี่ยมาบักหลามานี่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อนั่นเห็นบ่
โอ้โห โอ้โหใบง่ายๆครับ
ควายท้องสีดอกเหล้าเลยมีขวัญสองทางเอกมงคลดอกหนึ่งพี่น้องเฮาขาเง่ากำไลเก่าด้านหลังหน้าหลังคือกันพ่อได้3 เดือนแล้วที่พ่อ
ครับผม
แม่ขึ้นไปแม่
แม่เพิ่นก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะครับ
โอ้เริ่มเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับ
เริ่มเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ให้ใส่เนาะ
แม่นครับ
บักอันนี้วนแล้วเด้พี่น้องเฮานี่
อันนี้ก็หยอกอยู่ดูแล้วล่ะเนี่ยแต่มัน
เออบักนี้วนแล้วนี่ เออ
แต่มันผู้ใดไปมักตัวใดใส่เลือดแล้วครับขึ้นรอบเนี่ย
ครับ แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่าลูกก็3 เดือนแล้วก็4 เดือนก็ใส่ก็พอดีพี่น้องเฮา
ครับ
มันสิได้กินนมแม่6 เดือนนะครับ ผมมันก็โอเคอยู่เด้แม่นบ่พ่อ
ครับผมแม่นครับ
ได้กินนม6 เดือนนี่ถือว่าโอเคเด้พี่น้องเฮาเออเพราะฉะนั้นก็นี่ล่ะเฮาก็เบิ่งจังซี่ล่ะแต่ว่าอย่าให้ขึ้นพ่อสามเทียเด้อพ่อ
ครับแม่นครับแม่น
เออเทียที่สามต้องให้ใส่เด้อพี่น้อง <laughs> สำหรับควายที่มีลูกแล้วเด้
คันสอง
บ่เป็นควายแม่สาว
<coughs> 2-3 เดือนนี่ก็เริ่มที่เป็นสัตว์แล้วล่ะแม่เพิ่นครับ
ผมว่าเท่าไหร่พ่อ
ว่า29,000คือกันครับ
29,000คือกัน
ครับแม่นครับผม
เออแต่ว่าแม่นี่ก็สิสูงไล่เลี่ยกันไข่เป็ดไข่ไก่เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้สูง135อยู่หรอก
135นะครับผมเออแต่ว่าเปิดซ้ำกันครับพี่น้องเฮา
แม่นครับ
เปิด29,000ซ้ำกันเพราะว่าลูกเถือกลูกเถือกหนึ่งก็พ่อเป็นเก้าพ่อเป็นลูกเก้าเจริญที่พ่อ
แม่นครับผม
พ่อเป็นลูกเก้าเจริญได้อพี่น้องเฮาแต่ว่าผมเห็น สิ่งที่ซ่อนอยู่ในของบักเถิกน้อยนี่คือมันขาเง่าพ่อ
แม่นครับผมโยดี
ขาเง่านะครับพี่น้องเฮาขาเง่าคือบักไผ่ละนะครับผม
ขาเง่าคอขาใหญ่ดีครับ
ขาเง่าคือบักไผ่ตะวันเด้อพี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่
กล้วยรุ่นนี้มันว่าทันแตกสัก3-4 เดือนเข้าไปนี่ก็เริ่มแตกเริ่มผล
แล้วแม่นี่ก็บ่เป็นส่งขี้ไล่เด้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ครับแม่นอ้างดีครับ
เขาขั้นซ้อนเกือบอุ้มบาทพุ่นเด้อเดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับเอา ข้างหน้าเลยครับ
เนี่ย เห็นบ่นี่ เขาเล่าเป็นวงพระจันทร์เลยล่ะพี่น้องเฮาเขาวงพระจันทร์
ครับผม
แต่ว่ามันก็คือว่าเนาะพ่อตัวนี้มันหนาแรงเนาะตอนนี้เนาะ
แม่นครับผม
มันหนาแรงกินเฟี้ยงกินมาม่าเด้อพี่น้องเฮา
กินเลี้ยงกินมาม่ากินยา นั่นไปเนี่ย
ครับผม
ยาน้ำหมอก
29,000เนาะพ่อ
ครับผมแม่นครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้คือเก่าล่ะครับผมมักน้ำกัน
เดี๋ยวผมให้เบิ้งไข่ นี่พี่น้องเฮาเพราะทางนี้มันแดดส่อง
หยดหยดหยด มันมืด
เบิ้งไทยนี่งามให้นะครับพี่น้องแม่เราหลังตรงดีแท้เลยพี่น้องเห็นบ่นี่ เนี่ย
หยดหยด
ครับแต่ว่าลูกเรานี่ขาเหี่ยวอีหลีพ่อ
ครับผมแม่นครับเราให้ลูก ตัวมุดีอยู่ครับ
ลูก แม่นครับ
ลูกตัวที่แรกเล่ากับมุดีแต่เด้ครับ
คันแม่นไทยตอนมันนั่นหญ้าสดๆเขียวๆอยู่เนาะพ่อ
ครับแม่น
คือสิงามแม่งบักเถือกน้อยตัวนี้นะครับ
<laughs> ตัวนี้มันจะ หญ้าอึดจักหน่อย
ครับผมมันกันเนี่ย
กินแต่นมแต่หยังไปเล็กน้อยก็ได้
แม่นครับ
<laughs>
<laughs> ผู้แม่ก็กินมาม่าเนาะ
ครับผู้แม่กินมาม่ากินหญ้า
มันก็เลยส่งนี่ครับพี่น้อง
อ่อน
ผู้เพิ่นปลูกหญ้านี่ก็ได้เปรียบเนาะพ่อนานี่เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นไม่หญ้าสดได้กินตลอดปีอันนี้หยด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 
ครับผมนี่พี่น้องเฮาเด้อนี่ 29,000นี่ครับพี่น้อง
ตัวนั้นก็ทนฟังตัวนั้น
นี่พ่อนี่มุมนี่
ครับผมเอา
สวยเลยนี่ไปบักลาไปอยู่นำแม่
หยดหยดหยด
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่แม่ลูกนี่29,000นะครับแม่นั่นก็29,000คือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้งามพ่อจับชั่วแบงซั่นละพ่อพุ่นละ อากลากอยู่พี่น้องเฮามาเอาเด้อ คุยกันได้
ว่าเอาเลยลูกแรกครับผมนี่
ลูกแรกนี่เนาะนี่ลูกเล่านี่เนาะนี่
แม่นครับ ครับผม
ลูกผู้ใดพ่อ
ลูกเพิ่นกาทับฝูงเป็น กล้วยลูกพอดีอยู่แหละครับผม
โอ้ลูกในฝูงนี่เนาะ
แม่น หาทับน้ำบานน้ำหยังครับ
ควายพอซุมือนี่บ่ขี้ไล่ดอกพ่อ
แม่นครับเพิ่นกาแจ้ทับน้ำบานนี่แหละครับ
แม่นครับ
ลูกมันก็ได้
เป็นควายพอพันธุ์น้ำบานซุมือนี่ก็บ่ขี้ไล่มื้อเช้าไปพ่อตัวหนึงผมสงสัยว่าลูกเบิ่มแล้วพ่อ
ครับผม
ก็บ่ขี้ไล่เด้
ครับเห็นอาจารย์ลงมาแม่นบ่ครับ
ผม แม่นครับผมอัพคลิปลงให้เบิ่งแล้วพี่น้องเฮาใน Facebook ไปเบิ่งเอาเด้อ
ตัวมัน ใหญ่มันรอดีอยู่เด้ครับ
ผมว่ามันลูกเบิ่มพันล้านคักๆแล้วเบิ่งโค้งหน้าแล้วนะครับผมก็
ผมแม่นครับ
นี่ล่ะส่วนหลายลูกพอทับน้ำบานที่เพิ่นแจ้ทับ รับจ้างน้ำบานก็บ่ขี้ไล่นะครับพี่น้องเฮาดีหมดนะครับ
ครับผมเอาหยุด
ตัวน้อยนี่เนาะพ่อเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ตัวน้อยเพิ่นนี่แหละครับตัวเห็นแต่ท้ายเพิ่นนี่ครับ
ลูกเพิ่นอายุเท่าใดแล้วพ่อนี่
อายุนี่เขาก็ที่ได้เดือนก็กว่านี่แหละครับ
เดือนกว่าๆเนาะนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผมแม่นครับ
เนี่ยบักเถือกน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ยหำตรงนี่เห็นบ่นี่
<laughs> หูหูนี่ครับ
นี่ขวัญซองทางสองดอกคือกันเด้อพี่น้องเฮา เพิ่งจะได้เดือนหนึงเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผมเดือนกว่า
พ่อไอ้แม่เพิ่นแม่เราเพิ่งจะได้ลูกเนาะพ่อ
ครับพุ่งลูกแรกครับ
อ๋อก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเดี๋ยวเนาะเพราะว่าได้เดือนเดียว
ครับผมแม่นครับท่านได้เป็นสัตว์
เด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งหน้า นี่เด้อพี่น้องเฮาเขาขั้นซ้อนนะครับผมนี่ ก็สูงอยู่ประมาณนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปหา130นี่แหละเนาะ
ตัวนี้ครับตัวนี้130 เมตร 30ได้วัดอยู่ครับ
อ๋อ 130
ครับผม130เนี่ยครับความสูงครับ
แสดงว่าอีนางน้อยนั่นก็สิ130คือกันเด้อ
สูสีกันเลยครับ
สูสีเลยแต่ว่า
อาจจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่นะ
แต่ตัวนั้นมันสิตัวต่ำกว่าอยู่พ่อ
ครับต่ำกว่าน้อยหนึ่ง
ต่ำกว่าอยู่ดอกพี่น้องเฮาควายน้อยนะแต่ว่าตัวแม่นี่130เนาะพ่อเนาะนี่
ครับแม่นครับ
เออกับลูกเถือกเด้อพี่น้องเด้อนี่พ่อว่าเท่าไหร่พ่อแม่นี่
29,000 บาท
29,000เนี่ยพี่น้องเฮาก็ประมาณนี้นะครับ
พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่แหละครับมันแม่ดีอยู่มีลูกมีเต้านำ
ครับผม ก็ซ้ำนี่ล่ะพ่อควายพัฒนาเฮาก็ไปใส่พอเอา ไปใส่พอกันพี่น้องว่านี่ว่าก็ไปใส่พอเอา แต่ว่า ผมว่ายุคนี้ควายเบอร์นี่แหละปล่อยไง
ครับผม
<laughs>
ผู้เพิ่นอยากเอาไป
แท้เนาะ
แทนกล้วยเพิ่นขายออกแล้วอยากเอาไปแทนได้แม่ลูกไปแทนราคาเบาๆอย่างนี้ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีเงินซื้อเด้พี่น้องเฮาควายอันสูงๆใหญ่ๆหลายก็บ่มีเด้
<laughs>
ผมนึกว่าให้พัฒนาเอาให้สร้างเอาเด้อพี่น้องเฮาเอาเริ่มจากแม่นี่ไปนี่จังซี่เอาไปใส่พอเอาแต่เฮา
แม่นครับใส่พอดีๆเอา
อยากได้ควายสูงคือเพิ่นเฮาก็ไปใส่พอเอาเพราะว่าเฮาบ่มีเงินสิไปเอาแม่สูงคือเพิ่นเด้คันแม่สูงจังอยู่ในฟาร์มทางพุ่นก็สูงแฮงเนาะพ่อเนาะ
ก็ได้ ครับผม
มันก็บ่ได้ของเพิ่นแหม
มันก็บ่ได้ครับ มันใหญ่หลายเพิ่นก็
แม่นครับ
เป็นฟาร์มเพิ่นก็ซื้อในฟาร์มกันคือเก่า
แม่นครับเพราะฉะนั้นในบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะพี่น้องเท่าใดก็พ่อ
ครับ อันนี้29,000 บาท
29,000กับลูกเนาะ
กับลูกครับ
ครับผมนะกับลูกเถือกเด้อพี่น้องเด้อใส่ล่ะ
เด้อครับพุ่นน่ะ
โอ้ยมามึนได้หน่อยเท่าบัดนี่
ไปหาโดดคุ้ม
เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยลูกเถือกเพิ่นนี่เด้อนี่เนี่ยบักเถือกน้อยนี่ได้เดือนหนึ่งนะครับ ผมกับแม่นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งอ้อมเด้อแม่เราก็มีขวัญสองทางมีเขาขั้นซ้อนด้วยกันพี่น้อง
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
ข้ออ่องเอิกบกเผาผูกโบกำไรเก่าหน้าหลังคือกันนะครับ ผมควายส่งดีคือกันนะครับ พี่น้องเฮาอยู่ที่เฮาเด้อพี่น้อง ไปพัฒนาไปบำรุงเอานะครับ ผม
ครับ
ตะกี้ผมเลี้ยงงัวก็บ่ได้ใหญ่เด้อพ่องัวผม
แม่น
แต่ว่าลูกออกมามีตัวดีๆพอผมไปใส่พอเอาเด้
พัฒนา ตามสายทึนเฮา
แล้วผมสิบอกอย่างหนึ่งพ่องัวผมผสมจริงหมด
ครับผม
เนี่ยเห็นบ่ <laughs> พี่น้องเฮาเนี่ยเว้าเรื่องผสมจริงอีกแล้วเห็นบ่
ผสมจริงออกมาตัวนี้ก็มีแต่ตัวดีๆครับ
ครับผม
แม่น
มันอยู่ที่เฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
29,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับ
เออ29,000แม่กับลูกเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้มื้ออื่นผมไปตลาดต่อก็ได้
ไปอยู่คือเก่าครับ
พ่อวันจันทร์ก็พ่อกันอีกคือเก่านะครับ แต่ว่ามันยังเห็นก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เออมันยังเห็นก่อนเพราะว่าบ่ได้เห็นกันดนแล้วนะครับ พี่น้องเฮาก็เห็นกันอยู่ตลาดอยู่ทุ่งนาแหละแต่ว่ามันบ่ได้มาคอกดนแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวแฟนเพจที่จื้อบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
เออเอาเบิ่งตัวแรกเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม สวัสดีแฟนเพจครับผม
ตัวนี้มาได้ใส่พ่อนี่
ตัวนี้ก็ควายมาแต่เลาะบ้านนี่แหละครับ
ควายเลาะบ้าน
เพิ่นทับโตดีจังเลยครับ
มันคือกำไรงามแท้พ่อ
กำไรงามครับ มันเป็นสายอุทัยอยู่ครับ
ตัวเถือกคือตัวแม่พ่อ
ตัวแม่ครับผมเขาก็สิจับครับผมแม่
โอ้ตัวแม่ โอ้เขาก็สิจับ
ครับเขาก็สิหัดจับ
เออตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผม
กำไลเก้าหน้าหลัง เออควายส่งหน้าตาหน้าโหนก มีสายอยู่เด้พ่อ
ครับผมแมนครับกล้วยตัวนี้มีสายอยู่ครับ
เพิ่นว่าทางใดเหรอครับ
ของบิ๊กอุทัยพะนะ
บิ๊กอุทัย
ครับผมแมน
เจ้าของเพิ่นว่าติ
ครับผมแมนครับเพิ่นเฮ็ดไป
อ๋อเจ้าของเพิ่นว่าเนาะ
ครับผมซื้อมาจากคอกเพิ่นเพิ่นก็ทับตัวดีอยู่ครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นทับบิ๊กอุทัยล่ะตัวนี้ก็ได้
โอ้ครับ อ๋อคอกเพิ่นน่ะมีแต่ตัวดีๆเฮ้ยเด้พี่น้องเฮาอายุเท่าใดแล้วครับพ่อ
ครับก็เบิ่งต้นโตมันครับ อายุว่าก็ได้สิเข้า10 เดือนนี่แหละครับ
สิเข้า10 เดือน
แมนครับสูงบักไงเลยครับ
อุ้ย
ชึบ
อุ้ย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 
นั่นอายุลูกหยุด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 
เฮ้ย 10 เดือนมันสิสูงสิซ้ำแม่นั่นเหรอเด้พ่อ
ครับผมชบาทองหยุดลูกชบาทองเขาก็เริ่มจับครับเขาก็ไปจับมาเดี๋ยวนี้
นี่ไหม ครับผม
ก็ได้
นี่พี่น้อง10 เดือนสูงสิท่อแม่นี่เหรอแม่
ครับผมสนเข้าไว้เพิ่นสนเข้าไว้แล้วเพิ่นก็เขาก็ที่หัดผูก
โอ้ ครับผม
แต่ว่าหู้เชียงดีแท้เด้
โอ้แล้วเดี๋ยวเบื้องทางนี่พี่น้องเฮาทางพุ่นแดดส่อง
ครับผม
เออนี่ให้เบื้องจังเสีย
เขาห่มจักหน้อยนะครับเนาะ
เออเอาจับเบื้องดีๆดูพอมันสิแล่นหนีบ่
ว่าครับว่าบ่บ่ไปใส่อยู่น้ำพวกนี่แหละอยู่น้ำมู
นี่ เนี่ยพี่น้องเห็นว่านี่สูงซ้ำแม่นี่เลยๆนี่ควาย9
ครับผม
เดือน10 เดือนแหม่
ครับสูงซ้ำกันเลย
น่าสูงซ้ำกันกับตัวแม่นี่แหม่
ยศลูกยศยศ
บุ้ยเคยวัดเบิ่งบ่พ่อ
กับบ่ทันได้วัดครับเขาก็เอามา <laughs> เขาก็เอามาได้ขึ้นหนึ่ง
ถึง130บ่พ่อ
ห้วยนาที่ใกล้สูสีอยู่
ใกล้เนาะ
แม่นครับผม
นี่แม่ซ้ำแม่นี่แม่ครับพี่น้องเฮานี่
ต้องเลย 25ครับ
นั่นน่ะซ้ำแม่นี่เลยแม่ควาย9 เดือน10 เดือนแม่เพิ่นว่าบิ๊กอุทัยว่าติพ่อ
ครับผมเพิ่นทับตัวดีครับ
โอ้เบิ่งดูอีหล่ะมาลูกมา
เราหาใบให้ว่าเห็นโทรไปเราก็
ขวัญสองทางสองดอก เป็นแว่นตาเลยเด้อพี่น้องเฮามีขวัญตกสวง
ชบาทอง
เบิ่งดูนี่กำลังทายขนนะพี่น้องเฮา 10 เดือนนี่กำลังทายขนพ่อว่าเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ผมว่าเปิดราคาไว้23,000ครับ
เนี่ยว่าได้ว่าหนักเด้อ
ครับผมตัวนี้ก็ว่าธรรมดาก็จับเลี้ยงได้ครับ
เออ 23,000นะพี่น้องเฮาก็พ่อไปพ่อมาอยู่นี่เพราะ
ครับ
กับยุคนี้เด้
ครับกับยุคนี้
ครับผมนะสูงซ้ำบักไผ่เด้เห็นบ่นี่
กล้วยตัวน้อย ครับผม
นี่บักไผ่นี่ลูกสร้างอุดรนี่ไปยืนเทียบนี่เห็นบ่นี่
ครับส่วนหลายเพิ่นเอาไปก็ถือตัวดีหลายครับมันก็145
โอ้ เนาะ
46ก็มีเพิ่นได้ไป
แม่นบ่พ่อ
ครับตามต้นโตมัน
อ๋อแต่ว่าพ่อไปพ่อตัวนี้เนาะ
ครับผมแม่น
เพิ่นก็ว่าบิ๊กเนาะ
บิ๊กครับผมก็
อ๋อ
มันกล้วยบ่ยุคบ้านไกลกันครับ
ครับผม เอา23,000ที่พ่อ
ครับผมแม่นครับ
เออสูงเนี่ยพี่น้องเฮาเอาผมให้เบิ่งคักๆได้เห็นบ่นั่นน่ะสูงซ้ำแม่นั่นเห็นบ่นั่นน่ะ
อย่ามาดีๆลูกเอา
น่ะสูงซ้ำแม่นั่นเผลอๆสูงกว่าซ้ำเด่นพ่อ
เอายืนสวยๆลูก
เออเผลอๆสูงกว่าซ้ำเด้พี่น้องเฮาเนี่ย
ไพ่จอมกวนนะ
บักไผ่นี่ก็กวนเขาเดี๋ยวมึงโดนมือนี่ <laughs> มึงเด็กเขากล้องแท้ละ
ไพ่ตะวันจอมกวน
เออ
เอาเบิ่งคักๆครับ
ว่าได้ด้วยโอ้เอา23,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับ
ลูกบิ๊กอุทัยเจ้าของคอกเพิ่นบอกมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเพิ่นบอกมาเลยครับ
อ๋อเพิ่นบอกมาว่าบิ๊กอุทัยนะครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเบิ่งเอา
กล้วยเพิ่นก็มีแต่ตัวงาม
ครับผมพี่น้องเบิ่งเอาตามตาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งทรงเบิ่ง หน้าเขาเบิ้งโค้งหน้าเบิ้งหน้าโหนกมีหอดขวัญทัดดอกไม้เด้พี่น้อง
แม่นครับผม
ว่าธรรมดาเด้เนี่ยนั่นน่ะเห็นว่านั่นกลมๆนั่นน่ะ เขากับนี่คันว่าพี่น้องว่านี่มันบ่เขากับบ่ทันได้จับเหลี่ยมนี่คันว่าพี่น้องว่าเขาจับเหลี่ยมเหนียว
บ่ทันยาวซ้ำครับผม
บ่ทันได้จับเด้พี่น้อง
เขาเดิมๆแต่งกับบ่เป็นครับซื้อมาก็ได้
23,000เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม23,000
ยังมีหมองคุยกันบ่นี่
ก็คุยกันได้นิดหน่อย
คุยกันได้นิดหน่อยเนาะ
ได้คือเก่าครับ
โทรมาคุยพี่น้องเฮาโทรมาคุยเด้อครับผมเพราะว่ามันสูงอยู่พี่น้องเฮา
ครับผม สูงไทยยังสูงสูงอยู่ครับ
สูงเลยนะพี่น้อง
หลายๆอยู่
ควายแต่ว่าควายยังบ่ทันได้นี่ควายเพิ่งจะเข้า10 เดือนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับกล้วยอนาคตดี
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเฮา23,000บิ๊กอุทัย
ครับ
เบิ่งตามตาเด้อพี่น้องเด้อ